มาต่อนะครับนะ วันนี้กำลังตำส้มตำอยู่ครับนะ วัตถุดิบเราเตรียมไว้หมดแล้วนะครับนะ ตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวก็ขายครับนะ ส้มตำก็ตำครับนะ ยีกินเองครับนะ เลยการตำพี่น้อง เราเน้นความสะอาดพี่น้อง โบ๊ะบะ โบ๊ะบะกันแล้วครับพี่น้อง นี่ เคล็ดลับ เคล็ดลับความอร่อย บอกไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวเขาหาว่าไปพาดพิงโฆษณาให้เขาแล้ว น้ำปลาร้า ไม่บอกครับนะ ว่ายี่ห้ออะไร สูตรเด็ดครับ สูตรเด็ด
อร่อย
ใส่แครอทกันนะครับนะ เนี่ย ถ้าเป็นปลากระป๋องก็ตราสามแม่ครัว ถ้าเป็นปลากระป๋องนี่สามแม่ครัวเลยนะ โบ๊ะบ๊ะกันใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวของเราครกหลังนะเฮีย เพราะว่าเห็นพริกแล้ว
เผ็ดแน่ ไม่เป็นไร
ให้เขากินของเขา
เออ กินไปก่อน
ตอนแรกก็ว่า เออ พอเห็นพริกแล้ว โอเคจ้า เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า เอา เอา <laughs> โอ้ย จาน
พอก่อนนะครับนะ เดี๋ยวไปรีวิวตอนที่ว่ากำลังจะกินนะครับนะ